ครับทีแรกๆตอนลูกมันกำลังจะโตมันก็สวยดี ดูดีนะครับน่าทาน แต่พอลูกมันโตเริ่มจะแก่แล้วรู้สึกว่าเจอแมงวันทอง เข้ามาตะลุม ร่วงหมดเลยนะไม่รู้ว่าจะเหลือไว้ให้ทานสักกี่ลูก เหลือไม่กี่ลูกนะอยู่ ใบมันบังอยู่โอเค ร่วงไปแล้วสองสามลูกร่วงวันละลูกก็หมดพอดี ปกติแล้วจะต้นที่มันกำลังออกลูกกำลัง โตกำลังใหญ่นะรู้สึกว่าดกอยู่ ลูกนี้ก็ เจอแมงวันทองนี่ ข้างใน โอ้โห ชอนชัย เสร็จหมดเลย งานเหลืองอ้อยเลย โอ้เนี่ย ต้องถนัดทางนี้ กินมะม่วง มะม่วงบ้าน มะม่วงหน้าบ้านหลังจาก รอดพ้นจากปากของ แมลงวันทองเหลืออยู่ไม่กี่ลูกนะแต่ว่าสวยดี เก็บตัวกินมะม่วงอย่างเดียว
เสริมวิตามินซีต้านโควิด
ต้านโควิดวิตามินซีหน่อย วิตามินซีเยอะๆถ้าเป็นโควิด
วิตามินซีปลอดสาร โดย
ทำไมมัน
แมลงวันเป็นตัวกลั่นกรองให้ว่าบ้านเราไม่มีสารเคมีจริงๆ
แมลงวันทองลุยไปหลายลูกแล้วหล่น
หล่นทิ้งกองกองเลย
กองเต็มพื้น อันนี้ เหลือจากปากแมลงวันทองแล้วมั้งเนี่ย เอา เลยนำมา ให้ท่านผู้ชมได้ หัว
ตำแล้ว
ใส่แล้วบ่พริก
เผ็ดขึ้นมาหน่อยนึง
นี่ว่าใส่แล้วบ่ตัวนี้
ใส่ยังใส่แล้วอืม
ใส่พริกแล้ว
กิน ไม่ต้องทายหน้านะ กุ้ง เต็มเต็ม
ช่วงเก็บตัวก็จะประมาณนี้ ไม่ต้องไปไหน วนไปวนมากินวนไปกินวนมา วนๆอยู่กับของกินนี่แหละ กับข้าวก็จะประมาณนี้ ช่วงเก็บตัว ส่วนที่เสีย ส่วนที่เสียนะหั่นทิ้งไปแล้ว เจอแมลงวันทองเจาะ เสียเป็นลูกเลย หมดไปหลายลูกเหมือนกันนะที่ร่วงหล่นกันจนหมด เหลืออยู่ในต้นอยู่ประมาณสัก สามสี่ ลูก พอได้เอามากินกับน้ำปลาหวานอยู่ครับ ที่สับๆไว้อยู่ในถาดนั่นแหละครับเชิญท่านมาชิมดูนะครับ เหลืออยู่เท่านี้ สองสามลูก ที่เหลือไว้ให้ได้ทานได้ชิมนะที่เหลือไว้ให้ได้กิน กับน้ำปลาหวาน มะม่วงเขียวเสวยหน้าบ้าน มีอยู่ต้นเดียวนะครับ กะว่าจะได้ มีมะม่วงไปฝาก พี่ๆน้องๆหน่อยว่าตอนเป็นที่แรกๆพอมันโตขึ้นแล้วแมงวันทองจัดการร่วงหมดเลยเหลือไม่กี่ลูกครับ ปลาหวานกุ้งแห้ง ชิ้นใหญ่ๆโตๆมันๆออกเหลืองๆ มันดีครับ รู้สึกว่า จืดๆหน่อยน้ำปลา ออกแบบรสชาติไม่หนักแน่นเท่าไหร่ไม่เผ็ด ไม่ค่อยหวานไม่ค่อยเค็ม มาครับมาครับ อร่อยครับมัน ช่วงเก็บตัวเลยไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้จะทำอะไร ว่างๆอืมขอโทษ ช่วงเก็บตัวเนี่ยไม่มีอะไรทำ เก็บตัวอยู่แต่ในบ้าน แก้เซ็ง เอาไปมาวนไปวนมาก็พักกันกินอย่างเดียว มีอะไรในบ้านก็เอามากินอ่ะ เพราะโควิดมา ทุกสิ่งทุกอย่างต้องจอดหมด ประเทศไทย ทำไมถึงมาตอนนี้เขาบอกนะครับ เอาถ้ามันมาก็ เราก็รู้จักเซฟรู้จักเก็บตัว ไม่ออกไปไหนไม่หาเลาะก็อยู่ได้แล้วครับอยู่รอดปลอดภัยดีที่สุดครับ กินมะม่วง มันๆกับเราแต่ดีที่สุด โอ้ยกินไม่หมดแล้วค่ะ ไม่มีเพื่อนกิน เขากินก่อนแล้วกินหมดแล้วเขาก็ไปแล้ว เรามาคนเดียวเรามาทีหลังกินคนเดียว มันกรอบอร่อยครับ กุ้งโตโตโต โอเคครับอร่อยครับ ผมกินได้ไม่เยอะหรอกกินได้เท่านี้แหละ ท้องใส่ไม่ค่อยดี เอาแค่นี้ไปก่อน เลือกเอาชิ้นที่มันมันมัน ชิ้นนี้มันกินต่อ ชิ้นนี้อาจจะเปรี้ยวเก็บไว้ ชิ้นนี้อาจจะเปรี้ยวเก็บไว้ เปรี้ยวเก็บไว้ เก็บไว้เปรี้ยว แต่มันมันมันจะออกเหลืองๆหน่อยอร่อยกินได้ โอเคครับ สำหรับการกินมะม่วงน้ำปลาหวานวันนี้ ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับ ถ้าใคร มีความต้องการหรืออยากจะชิมก็ ไปหาซื้อมาทำกินเองได้ครับ ขอบคุณมากครับสำหรับท่านที่ติดตามครับ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับเจอเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับจะมีอะไรมาให้ท่านได้ชม คอยติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับขอบคุณครับอย่าลืมครับบ่าวเติงเอนเตอร์เทนครับสวัสดีครับ อุ้ย เปื่อน ร้อนร้อนร้อน เก็บไว้ให้คนอื่นกินต่อ